สวัสดีครับพบกับเอ็มสายบุญนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใครกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้เฮงเฮงรวยรวยคาดแคล้วปลอดภัยมีโชคมีลาภครับวันนี้มาพบกับวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัฒน์บุญญกาโมอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นเหรียญสวยและน่าสะสมบูชาครับ กับเหรียญรุ่นมนต์พระพลายครับจัดสร้างปีสองห้าหกสามครับโดยช่างเอกเมืองเหนือเลยโอ้โหตอนออกมานี่ร้อนแรงอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับรุ่นนี้กล่องรายการรุ่นเนื้อก็จะเป็นกล่องนี่ครับขาวน้ำเงินอย่างนี้นะครับเขียนว่ารุ่นมนต์พระพลายนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็เป็นพิมพ์หลวงพ่อพัฒน์พิมพ์นั่งเต็มองค์นะครับด้านหลังก็เป็นพระพลายนะครับเดี๋ยวเรามาดูจำนวนเหรียญการจัดสร้างก่อนเลยครับกับใบรายการรุ่นนี้นี่ครับ กับเหรียญรุ่นมนต์พระพายนะครับข้างหน้าก็เป็นนี่ครับโอ้โห เหรียญค่อนข้างจะ มีลายไทยต่างๆกระหนกต่างๆค่อนข้างจะสวยนะนี่คือการออกแบบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นใบรายการนะครับสำหรับใบรายการรุ่นนี้กับเหรียญรุ่นมนต์พระพายนะครับก็มีทั้งรายการจองด้วยรายการจองก็เป็นพวกเนื้อเงินก็ราคาประมาณ สองพัน บาทนะครับถ้าเป็นเนื้อบักก้าก็ลงยาหน้าหลังก็สี่ร้อยบาทนะครับ สามเค ก็สี่ร้อยบาทส่วนรายการรุ่นเนื้อรุ่นโชคอยู่ที่ราคารุ่นละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทครับหนึ่งลังการันตีเนื้อเงินสามเหรียญนวะสี่เหรียญนะครับรุ่นนี้ครับรุ่นนี้ก็เหรียญที่หายากๆก็จะมีลังละหนึ่งรายการก็จะเป็นเนื้อเงินเนื้อนวะเนื้อสัตตะเนื้ออัปปาก้าแล้วก็เนื้อ สองเค นะครับส่วนเนื้ออื่นๆก็จะมีสูงสุดต่อหนึ่งรายการเนี่ย มาให้ดูนะสูงสุดต่อหนึ่งรายการอยู่ที่ประมาณเก้าร้อยเหรียญหรือว่าสามเหรียญต่อหนึ่งลังนะครับก็จะเป็นพวกเนื้อทองทิพย์ลงยาสีต่างๆนะครับ แล้วก็ เหรียญที่หายากอีกหนึ่งก็จะเป็นนี่ครับทองแดงอาบเงินก็จัดสร้างก็ รายการละหนึ่งเหรียญนะครับลงยาก็สีต่างๆเป็นสีประจำวันเกิดด้วยนะครับแล้วก็ทองแดงผิวไฟลงยาลายธงชาติกับลงลายลายพรางก็มีลังละหนึ่งเหรียญเท่านั้นนะครับมีทองแดงอาบมีทองแดงอาบทองด้วยนะนะครับทองแดงลมดำก็มีรายการลุ้นมีทั้งหมดเจ็ดสิบรายการลุ้นนะครับสำหรับรุ่นนี้ แล้วก็ตัวแถมยกลังก็จะเป็นเนื้อทองทิพย์สี่เหรียญนะครับ นี่ครับมาแจกในพิธีแจกทานและแจกถวายหลวงพ่อก็จะเป็นทองแดงลมดำนะครับนี่ นี่ครับเป็นพระปีสองห้าหกสามอีกหนึ่งรุ่นนะมามาดูเหรียญจริงเลยครับเหรียญจริงผมมีตัวอย่างเล็กน้อยรุ่นนี้ก็ต่อโค้ดเลข run number ต่างชัดเจนนะครับผมก็มีตัวอย่างของเนื้อทองทิพย์และก็เนื้อทองแดงนะเนื้อฉนวนนะครับ เนื้อทองทิพย์นี่ครับอันนี้เป็นลงยาจีวรพื้นขาวซุ้มดำขอบดำนะครับหนึ่งลังมีสามเหรียญนี่ครับต่อโค้ดพอคือทองทิพย์เลขโค้ด run number ข้างหลังก็เป็นพระพายนะครับเดี๋ยวไปดูเหรียญที่สวยก่อนนี่นี่แล้วกันนะครับนี่ครับนี่ก็เป็นลงยาจีวรพื้นเขียวนะครับซุ้มเหลืองขอบส้มครับนี่เป็นเนื้อทองทิพย์เช่นเดียวกันนะครับนี่ต่อเลขโค้ด run number มาดูความสวยของเหรียญครับ โอ้โห ข้างบนเขียนชื่อรุ่นว่ามนต์พระพายนะ นี่ครับเขียนว่าปีสองห้าหกสามชัดเจนนะครับตอกโค้ดพอแต่ละเนื้อก็ ตอกเนื้อชัดเจนนะครับ นี่ โอ้โหมาวัดความกว้างของเหรียญหน่อยนะครับความกว้างของเหรียญอยู่ที่ประมาณ สองจุดเจ็ด เซนนะครับความยาวน่าจะประมาณสี่นะพื้นฐานนะครับเหรียญมาตรฐานเลยสี่เซนนะครับ นี่ครับเราก็รู้จากมาตรฐานของเหรียญทั่วไปก็ความยาวอยู่สี่นะครับ กว้างก็แล้วแต่รูปแบบของเหรียญนะที่ออกมานะครับ ความคมชัดถือว่าข้างหลังนี่ถือว่าโอเคเลยนะโดยช่างเอกเมืองเหนือข้างหน้าก็ โอ้โหขนาดพิมพ์เต็มองค์ยังเห็น เกศาต่างๆของหลวงพ่อชัดเจนลายกนกต่างๆนะครับนี่คือเนื้อ ทองทิพย์นะครับแล้วก็มีเนื้อทองทิพย์ลงยาดำนี่ครับใครชอบรุ่นนี้จะสร้างแค่สามร้อยหลังก็ไม่เยอะนะครับก็สามารถเช่าหาบูชาได้ใครที่ชอบเหรียญรูปทรง อย่างนี้แล้วก็สวยๆด้วยนะครับสุดท้ายผมมีตัวอย่างก็จะเป็นนี่ครับเป็นเนื้อฉนวนลงยาจีวรลงยาลายเสือขาวหนึ่งลังมีหนึ่งเหรียญโอ้โห โอ้โหลงยาเสือขาวได้สวยเลยนะ นี่ครับเนื้อฉนวนก็ต่อโค้ดชอช้างนะครับชัดเจนโอ้โหดีไม่หนึ่งหกแปดนะหมายเลขหนึ่งหกสี่ครับนี่หนึ่งลังมีเหรียญเดียวเนื้อฉนวนนะครับ สำหรับรุ่นนี้ใครเช่าหาบูชาก็สามารถเช่าหาบูชาได้ครับกับเหรียญรุ่นมนต์พระพายนะครับ นะครับของหลวงพ่อพัดบุญญากาโมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ เฮงเฮงรวยๆนะครับคาดแคล้วปลอดภัยนะครับมีโชคมีลาภสนใจบูชาวัตถุมงคลก็ติดต่อที่ เฟซเอ็มสายบุญหรือ ไลน์ ไอ ดี ซุปเอ็ม หกเจ็ดหกเก้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ